พุทธวจนะ ธรรมวินัยจาก พุทธโอษฐ์ อานิสงส์แห่งอานาปานสติเจ็ดประการ ผลอานิสงส์เจ็ดประการเป็นอย่างไรเล่า ผลอานิสงส์เจ็ดประการคือ หนึ่ง การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันนี้ สอง ถ้าไม่เช่นนั้น ย่อมบรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะ สาม ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคียสังโยชน์ห้า ย่อมเป็น อันตราปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึ่ง สี่ ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคียสังโยชน์ห้า ย่อมเป็น อุปหัจจปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานเมื่อใกล้จะสิ้นอายุ ห้า ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคียสังโยชน์ห้า ย่อมเป็น อสังขารปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรมากนัก หก ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคียสังโยชน์ห้า ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานโดยต้องใช้ความเพียรมาก เจ็ด ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคียสังโยชน์ห้า ย่อมเป็น อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ผลอานิสงส์เจ็ดประการเหล่านี้ ย่อมหวังได้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงสละความระลึกและความดำริของเรา ที่อาศัยเรือนนั้นเสีย ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่ง ไม่ปฏิกูลว่าปฏิกูลอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งปฏิกูลว่าไม่ปฏิกูลอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่าเราพึงเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่ง ไม่ปฏิกูลและในสิ่งปฏิกูลอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่าเราเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งปฏิกูลและในสิ่งไม่ปฏิกูลอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แลให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่าเราพึงเว้นสิ่งไม่ปฏิกูลและสิ่งปฏิกูลทั้งสองนั้นเสีย แล้ววางเฉย มีสติสัมปชัญญะอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจาร มีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุขเกิดแก่สมาธิอยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ ให้สติบริสุทธิ์อยู่ ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ ด้วยนมัสการว่า อากาศ หาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะไม่นมัสการถึงมานตสัญญา ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุ วิญญาณัญจายตนะ ด้วยนมัสการว่า วิญญาณ หาที่สุดมิได้ เพราะล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุ อาจินจัญญายตนะ ด้วยนมัสการว่า ไม่มีอะไรน้อยหนึ่ง เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุ เนวสัญญานาสัญญายตนะเพราะล่วงอาจินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ถ้าแม้ภิกษุพึงหวังว่า เราพึงบรรลุ สัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง ก็พึง มนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติสมาธิอันภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ถ้าเธอเสวยสุขเวทนา ก็ย่อมรู้ชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง ไม่น่ายินดี ไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยทุกเวทนา ก็ย่อมรู้ชัดว่า ทุกเวทนานั้น ไม่เที่ยง ไม่น่ายินดี ไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็ย่อมรู้ชัดว่า อทุกขมสุขเวทนานั้น ไม่เที่ยง ไม่น่ายินดี ไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยสุขเวทนา เธอก็ไม่พัวพันเสวยสุขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยทุกเวทนา เธอก็ไม่พัวพันเสวยทุกเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนา เธอก็ไม่พัวพันเสวยอทุกขมสุขเวทนานั้น เมื่อเธอเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด เมื่อเธอเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งหมดในโลกนี้แล อันไม่น่าเพลิดเพลิน จัดเป็นของเย็น เพราะสิ้นชีวิตเบื้องหน้าแต่กายแต่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนประทีปน้ำมัน จะพึงลุกโพลงได้ ก็เพราะอาศัยน้ำมันและไส้ เพราะหมดน้ำมันและไส้ ประทีปน้ำมัน ไม่มีเชื้อ พึงดับไป ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเสวยเวทนา มีกายเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนา มีกายเป็นที่สุด เมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่า เสวยเวทนา มีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งหมดในโลกนี้แล อันไม่น่าเพลิดเพลิน จัดเป็นของเย็น เพราะสิ้นชีวิตเบื้องหน้าแต่กายแตก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของรำงับเป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป อันเกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้รำงับไป โดยควรแก่ฐานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนตกหนักผิดฤดูลงมาย่อมทำให้ฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้รำงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้วหนึ่ง ให้อันตรธานไป ให้รำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะได้ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า ที่เป็นของรำงับ เป็นของปราณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้รำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น ภิกษุนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ย่อมเป็นของรำงับเป็นของปราณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้รำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะดังนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าเมื่อก่อนเราเป็นโพธิสัตว์โดยมากก็อยู่ด้วยวิหารธรรมธรรมเป็นเครื่องอยู่นี้ เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ กาย ก็ไม่ลำบาก จักษุ ก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นหากภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงหวังว่าแม้กายของเราไม่พึงลำบาก จักษุของเราไม่พึงลำบากและจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นก็พึงมนสิการอานาปานสติสมาธินี้แล ให้ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดเบื่อแล้ว อมตะ ชื่อว่า อันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดชอบใจแล้ว อมตะ ชื่อว่า อันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดประมาทกายคตาสติ ชนเหล่านั้น ชื่อว่า ประมาทอมตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดไม่ประมาทกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่า ไม่ประมาท อมตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะ ชื่อว่า อันชนเหล่านั้น หลงลืม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่ซ่อมเสพแล้ว อมตะ ชื่อว่า อันชนเหล่านั้น ไม่ซ่อมเสพแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดซ่อมเสพแล้ว อมตะ ชื่อว่า อันชนเหล่านั้นซ่อมเสพแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดเจริญแล้ว อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้ว อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทำให้มากแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดทำให้มากแล้ว อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้น ทำให้มากแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายคตาสติ อันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่กำหนดรู้แล้วอมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้ว อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้วอมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้ว